วันนี้นะครับผมไปส่งพัสดุให้ลูกค้าตามปกตินะครับและก็รับพัสดุตัวเองมาหนึ่งกล่องนะครับเป็นพระที่ผมเช่ามาได้และเพิ่งรับพระมานะครับมีทั้งหมดสี่องค์ด้วยกันนะครับเป็นพระที่ผมเช่าเจ้าจากเจ้าประจำนะครับโอเคนะครับเรามาดูพระกันนะครับพระกล่องนี้นะครับจะมีด้วยกันประมาณสี่องค์นะครับเป็นหลวงปู่ทวดสององค์เห็นไหมครับแล้วก็หลวงพ่อเงินสององค์นะครับโอเคนะครับเริ่มมาจากหลวงพ่อเงินก่อนแล้วกันนะครับพระองค์แรกนะครับก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับที่สร้างพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับพระองค์นี้คือพิมพ์ไตรมาสนานิยมกรรมการอุลงนะครับจะสังเกตว่าอาจารย์เชื้อเนี่ยจะคัดหุ่นเทียนสวยๆนะครับมาทำการต่อโค้ดอุลงที่สังกติเส้นใหญ่นะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับลักษณะแบบนี้เขาเรียกอยู่ในชุดพิมพ์กรรมการนะครับซึ่งพิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยและพระได้มาเนี่ยถือว่าสภาพสวยเดิมๆนะครับโอเคนะครับเรามาดูพระกันนะครับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับพิมพ์ไตรมาสหน้านิยมกรรมการอุลงนี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับพิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับลักษณะยาดำค่อนข้างจะหนานะตรงนี้ตามซอกก็ยังมีคราบขี้วอกแบบเดิมๆโดยเฉพาะหน้าพระนี่ถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยโดยเฉพาะสังกติเส้นใหญ่มีลักษณะตอกโค้ดอุลงนะเขาจะตอกที่หุ่นเทียนนะครับโอเคนะครับเมื่อเพื่อนๆพลิกดูขอบข้างเพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดเนี่ยถือว่าแต่งมาได้แบบเรียบร้อยสวยงามโดยเฉพาะข้างหูนี่คมมากๆเลยนะครับหรือจีวรด้านหลังถือว่าต่อติดคุมชั้นมาพอสมควรนะครับเป็นลักษณะยาดำค่อนข้างจะหนานะตรงนี้ถือว่าเป็นเนื้อนิยมนะครับเป็นพระที่ดูง่ายนะครับโดยเฉพาะฐานพระเนี่ยพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับโอเคนะครับองค์แรกก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับที่สร้างพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับพิมพ์ไตรมาสหน้านิยมกรรมการอุลงนะครับโอเคนะครับมาดูองค์ที่สองกันนะครับองค์ที่สองก็เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเหมือนกันนะครับโอเคนะครับพระองค์นี้คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับที่สร้างพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับพระองค์นี้คือพิมพ์สนิมดำเล็กนะครับซึ่งอยู่ในชุดพิมพ์สนิมดำนะครับเป็นพระที่พิจารณาง่ายนะครับซึ่งลักษณะพิมพ์พระจะใกล้เคียงกับอ่าก็เรียกอะไรนะพิมพ์นิยมเศียรโตน่านิยมมากที่สุดกับพิมพ์นิยมเศียรโตบาทนะครับแต่องค์พระจะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับโดยเฉพาะริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันนะครับแต่หน้าพระจะมีลักษณะเพี้ยนนิดหน่อยนะครับโอเคนะครับที่สำคัญนะครับสังกติด้านหน้าเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นพิมพ์สนิมดำส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยโค้งจะลักษณะตรงลงมาเลยเห็นไหมครับเนี่ยครับวิธีการแยกพิมพ์นะครับโอเคนะครับเรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์สนิมดำเล็กองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระนี่ถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยโดยเฉพาะหน้าพระนี่ถือว่าดูง่ายจริง เมื่อเพื่อนๆพลิกดูขอบข้างเพื่อนๆก็เห็นรอยประกอบหุ่นเทียนลักษณะรอยแต่งไม้เสน่ห์ก็จะเหมือนพิมพ์ทั่วๆไปเลยนะครับเห็นไหมครับแต่งมาแบบคมๆเรียบร้อยสวยงามนะครับ เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งครับที่มีขนาดเล็กนะครับทั้งๆที่พิมพ์พระใกล้เคียงกับชุดพิมพ์นิยมเศียรโตบาทและก็พิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับ โอเคนะครับเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับองค์ที่สองก็คือพิมพ์สนิมดำเล็กนะครับ โอเคมาดูองค์ที่สามกันนะครับ องค์ที่สามก็คือ หลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับของวัดใหม่อัมพรนะครับที่สร้างพศสองพันห้าร้อยห้านะครับพระพิมพ์นี้ได้นำหลังหลังหนังสือใหญ่นะครับหน้าทอนะครับมาทำการถอดพิมพ์และสร้างพระรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นพิมพ์พระจะใกล้เคียงกับของวัดช้างให้หลังหนังสือใหญ่หน้าทอมากๆเลยนะครับ พิมพ์พระนี่ถือว่ามีความคมชัดและพิจารณาง่ายจริง เป็นลักษณะเนื้อเมฆพัดเก่านะครับโอเคนะครับเรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระหลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะครับวัดใหม่อัมพรพิมพ์หน้าทองนี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยโดยเฉพาะบัวนี่ถือว่าคมจริง สังกติก็คมมากๆเลยโดยเฉพาะหน้าพระนะครับพิจารณาง่ายมากๆเลย เมฆพัดมีความแห้งซีดเก่านะครับเห็นไหมครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับโอเคนะครับรอยยับย่นด้านหลังโดยน้ำเดือดของเมฆพัดถือว่าดูง่ายมากๆเลยนะครับ และบริเวณนี้คือบริเวณรอยตัดช่อนะครับ โอเคนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สามนะครับก็คือหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดวัดใหม่อัมพรนะครับที่สร้างพศสองพันห้าร้อยห้านะครับ ก็เรียกพิมพ์ใหญ่หน้าทอนะครับโอเคนะครับ มาดูองค์สุดท้ายของวันนี้กันนะครับ องค์สุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับวัดโพท่าเตียนนะครับที่สร้างวัดที่สร้างนะครับพศสองพันห้าร้อยสองนะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์ใหญ่กรรมการนะครับเป็นพระที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในชุดของเนื้อผงนะครับเนื้อผงใบลานของวัดโพท่าเตียนนะครับ ที่สำคัญนะครับเป็นพระที่สร้างห่างจาก รุ่นแรกประมาณหกปีนะครับก็ถือว่าเป็นเนื้อว่านรุ่นสองก็ได้นะครับ โอเคนะครับ พิมพ์ใหญ่กรรมการองค์นี้ถือว่าพบเจอน้อยนะครับแต่องค์นี้ถือว่าดูง่ายนะครับโอเคนะครับเรามาดูพระกันนะครับ พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดโพท่าเตียนพิมพ์กรรมการองค์นี้นะครับถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยโดยเฉพาะว่านเนี่ยถือว่าดูง่ายจริงเห็นไหมครับหน้าพระก็มีความคมชัดนะครับ นี่ครับลักษณะการแต่งขอบข้างครับ ก็เหมือนพิมพ์ใหญ่ บล็อกวัดกับบล็อกวัดช้างให้เลยนะครับ ไม่ต่างกันนะครับ แต่ขนาดพระจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ องค์นี้จะใหญ่กว่านะครับ โอเคนะครับ ธรรมชาติด้านหลังถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยสำหรับหลวงปู่ทวดวัดโพท่าเตียนหรือวัดพระเชตุพนนะครับ ที่สร้างพศสองพันห้าร้อยสองนะครับ พิมพ์ใหญ่กรรมการนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งผมได้มาทั้งหมดนะครับ ได้มาทั้งหมดวันนี้นะครับ ได้หมดสี่องค์ด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ ได้มาทั้งหมดสี่องค์ด้วยกัน เดี๋ยวผมใส่มือให้ดูนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายทั้งสี่องค์นะครับ โอเคนะครับ องค์แรกนะครับ องค์แรกก็คือพระหลวงปู่ทวด ขยายนิดนะครับ องค์แรกคือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ ที่สร้างพศสองพันห้าร้อยแปดนะสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์ไตรมาสนานิยมกรรมการอู่ลงนะครับ องค์ที่สองก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ ที่สร้างพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์สนิมดำเล็กนะครับ ส่วนองค์ที่สามนะครับ ก็คือหลวงปู่ทวด เนื้อเมฆพัดนะครับ วัดใหม่อัมพรนะครับ ที่สร้างพศสองพันห้าร้อยห้านะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์ใหญ่หน้าทอนะครับ องค์สุดท้ายนะครับ ก็คือหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ของวัดโพท่าเตียนหรือวัดพระเชตุพนนะครับ ที่สร้างพศสองพันห้าร้อยสองนะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์ใหญ่กรรมการนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายทั้งสี่องค์เลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระเครื่องที่ผมมีอยู่นะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ